Five, four, three, two, one.
สวัสดีค่ะ ดิฉันตัวแทนจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสามนะคะ วันนี้ก็จะมาทำไซด์โชว์เรื่องไข่เด้งดึ๋งนะคะ ซึ่งมีอุปกรณ์การทำดังนี้นะคะ หนึ่งก็คือสีผสมอาหารค่ะ แล้วก็ไข่ดิบ ชามต้องใช้ชามก้นลึกนะคะ และสุดท้ายก็คือน้ำส้มสายชูค่ะ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการทำไข่เด้งดึ๋งนะคะ ก็คือเรานำไข่ดิบนะคะ วางลงที่ชามก้นลึกนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราเทน้ำส้มสายชูลงไป ให้ท่วมไข่ค่ะ ทิ้งไว้เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงค่ะ เราก็จะมาดูน้ำส้มสายชูทำปฏิกิริยากับไข่ค่ะ หลังจากที่เราเทน้ำส้มสายชูลงไปแล้วนะคะ เรามาดูเปลือกไข่ค่ะ เปลือกไข่ประกอบด้วยแคลเซียมเมื่อแช่ลงในน้ำส้มสายชูค่ะ ความเป็นกรดของน้ำส้มสายชูจะทำให้เกิดปฏิกิริยาเกิดขึ้น และมีการสังเกตเห็นนะคะว่าจะเห็นฟองอากาศคาร์บอนไดออกไซด์จับตัวอยู่รอบเปลือกไข่ทำให้เปลือกไข่ถูกกัดกร่อนค่ะ เนื่องจากน้ำส้มสายชูเป็นของเหลวจึงสามารถซึมผ่านเปลือกไข่เข้าไปยังไข่ขาวได้ และทำปฏิกิริยากับโปรตีนที่เรียกว่าอัลบูมินในไข่ขาวทำให้โปรตีนเกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพเป็นโครงสร้างคล้ายกับยางค่ะ ที่เราทิ้งไข่ไว้ในชามเป็นเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงหรือว่า สอง วันนะคะ เราก็จะได้ไข่เด้งดึ๋งเสร็จสมบูรณ์ค่ะ แต่ถ้าหากเราต้องการไข่ที่จะเป็นสีแบบนี้นะคะ เราสามารถทำได้โดยวิธีการเติมสีผสมอาหารลงไปในตัวไข่ที่เราทำไว้แล้วค่ะ หลังจากนี้เราก็จะได้ไข่เสร็จสมบูรณ์ค่ะ กลายเป็นไข่เด้งดึ๋งแบบนี้ค่ะ เราสามารถ ทำได้นะคะ แล้วเราก็จะได้ไข่เด้งดึ๋งเป็นการเสร็จสมบูรณ์ค่ะ